สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับ เกี่ยวกับเวลาการตรวจรับสิ่งของนะครับพัสดุพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือแม้กระทั่งนักช้อปปิ้งเองก็เหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมีรายการไหนที่ผมสั่งมามั่งนะครับ ผมสั่งมาหลายอย่างนะครับ ก็วันนี้เป็นการรีวิวด้วยนะครับ เพื่อเป็นการตรวจสอบป้องกันสินค้าของเราด้วย แล้วก็ มาเขาเรียกว่า รีวิวนำเสนอดีกว่าเนาะ วิธีการแบบว่าตรวจสอบสินค้าของเรา นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะ ปิดพระมาแหละ แบ่งปันจากเพื่อนๆพี่ๆในกลุ่มในเพจมา แล้วก็ตัวเองก็แบ่งปันต่อด้วยสำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะครับ ในรายการพระหรืออะไรนะครับ วันนี้ก็จะมีประมาณสี่กล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะดูว่า ว่าเป็นอะไรกันบ้าง จริงๆมีมากกว่านี้นะ จริงๆมีมากกว่านี้แต่เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ยุคโควิดนะ วันนี้ วันนี้วันที่สามกันยานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่ครับ ช่วงโควิดนะ อันดับแรกนี่ครับ ฉีดแอลกอฮอล์ก่อน <laughs> นะครับ ฉีดแอลกอฮอล์ก่อน นะครับ ช่วงนี้โควิดนะครับ ก็ นะครับ ช่วงนี้ก็ต้อง safety ตัวเองนะครับ อ่ะ ฉีดไปแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาค่อยดูทีละรายการนะครับ ก็ นะครับ จริงๆเนี่ยเราควรตรวจสอบนะนะครับ เราควรตรวจสอบสินค้าด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอบันทึกไว้ด้วยนะครับ ว่าเราสั่งสินค้ามาเราได้สินค้าครบไหม เพราะในกรณีของผมเองเนี่ย เป็นทั้งพ่อค้าออนไลน์ด้วยนะครับ แล้วก็ซื้อของออนไลน์เหมือนกันนะครับ ช่วงนี้มันไม่อยากออกไปไหนอะพี่ นะครับ อ่ะ ลองมาเปิดกันดูว่าข้างในเป็นอะไรนะครับ เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันนะนะครับ ข้อดีนี่น่าจะเป็นพระแหละสามองค์ นะครับ นี่เป็นพระจำนวนสามองค์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเป็นอะไร นะครับ เราก็ต้องทำการตรวจสอบนะครับ ให้ถ้วนถี่นะ เสียเวลามากเวลาน้อยนะครับ เวลามีปัญหาเนี่ยกับผู้ซื้อผู้ขายเนี่ย เราจะได้เจรจากันได้ ได้คุยกันได้นะครับ ตามหลักฐาน นะครับ ตามหลักฐานที่ได้ให้กันไว้นะครับ นะครับ ราคามันจะถูก ราคามันจะแพงนะครับ ยังไงแล้วเสียนะครับ ให้มันถูกต้องก่อน อันนี้เดี๋ยวเปิดแค่องค์เดียว อันนี้น่าจะเป็นรายการพระแหละ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นรายการพระ นะครับ อันนี้แพ็คมาอย่างดีเลยนะ ถือว่าดีนะ ถ้าแพ็คพระมาแบบนี้ถือว่าโอเคนะครับ อาจจะไม่ได้มีซองเดิม เนาะ อาจจะไม่ได้มีซองเดิม นะครับ พระบางรุ่นพระบางองค์มันเก่ามันก็ไม่มีซองเดิมซีลเดิมมาให้นะ เราก็ดูตามความพึงพอใจของเราว่าเรา ถูกใจไหม อยากเช่าหาเก็บไว้ไหมนะครับ นะครับ เรื่องพระเครื่องมันอยู่ที่ความพึงพอใจระหว่างผู้ซื้อผู้ขายตกลงกัน อ่า นี่น่าจะเป็นแบบนี้ครับ นะครับ น่าจะเป็นพระปากน้ำนะครับรุ่นหกนะครับ นี่ผมแบ่งปันบูชามาจากพี่ๆในกลุ่ม นะครับ ลองดูแล้วกัน นะครับคมชัดอยู่นะครับคมชัดอยู่ ปากน้ำรุ่นหก นะครับอ่ะเอาว่ารีวิวไวๆแล้วกันวันนี้ไม่ได้มาเน้นเรื่องพระนะเน้นกันเรื่องว่าตรวจสอบสินค้านะครับ การแบบว่ารับส่งพัสดุกันนะนะครับเพราะว่ามีหลายๆเคสเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบของขาดหายบ้างล่ะ ของไม่ครบบ้างล่ะ ตกหล่นบ้างล่ะนะครับแล้วก็สินค้าชำรุดเสียหายบ้างล่ะนะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้รีวิวโห นะครับแอลกอฮอล์เปียกฉ่ำเลยนะครับเชื้อโควิดน่าจะไม่มีเนาะระหว่างที่ผมรีวิวเนี่ยเสียงอาจจะอู้อี้นะเพราะว่าผมก็ใส่แมสด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ นะครับเชื้อโควิดมันอาจจะมากับกล่องพัสดุก็ได้ถ้าเราเอาจมูกเอาอะไรไปใกล้นะครับสัมผัสกับมันก็ต้องล้างมือนะครับ แต่ แต่จมูกล้างไม่ได้นะ นะครับก็ใส่แมสเอานะครับใส่แมสเอาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายการต่อไปกล่อง วันนี้น่าจะมีเข้ามาสี่กล่องดูกล่องที่สองครับ นะครับมาดูกล่องที่สองว่าเป็นอะไรบ้างนะครับว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ ก็น่าจะเป็นรายการพระนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะนะครับ แบ่งปันพี่ๆมาแหละในกลุ่มส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายการพระผมก็ชอบเช่าพระเครื่องนะ นะครับจริงๆไม่อยากทำไม่กล้าไม่ค่อยกล้าทำเท่าไหร่กลัว กลัวคนที่บ้านรู้ นะครับเดี๋ยวจะว่าแบบโอ้โห เยอะขนาดนี้เลยเหรอนะครับแต่ทำไงได้ครับใจมันรักนะครับเดี๋ยวค่อยมอบกันไปนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูรายการนี้ครับเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูรายการนี้ว่าเป็นอะไรนะครับมาดูกัน นะครับ อ่านี่เป็นพระสององค์เป็นพระสมเด็จนะครับหลวงพ่อกลวย นะครับ นะครับเดี๋ยวลองมาดูกันลองมาดูกันว่าเป็นรุ่นไหนอะไรยังไง นะครับอ๋อนี่เป็นรุ่นสมอใช่ไหม นะครับเป็นต้นสมอ ใช่ปะ ถ้าผมพูดผิดนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะวันนี้จริงๆอ่ะจะเอาว่ามารีวิวกัน ช้อปปิ้งออนไลน์แล้วก็การตรวจสอบสินค้านะอ่ะนี่ครับ เอาง่ายๆดูตามกล่องดีกว่าเนาะเอาง่ายๆดูตามกล่องดีกว่าเดี๋ยวผมจะพูดผิดเดี๋ยวนะครับ จะงงๆ นะครับก็ตามกล่องดีกว่าสมเด็จสมออ่ะจริงด้วยอ่ะสมเด็จสมอเก้าหลวงพ่อกลวยนะครับ ชื่อตินทโลนะครับวัดหนองตะแก้วนะครับ ตำบล โคก โคกข้างอ่ะโคกช้างหรือโคกข้างนะครับ เดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมเออนะครับก็เป็นพระที่อันนี้หลวงพ่อรวยนะจะร่วมปลุกเสกด้วยมั้งทันหรือเปล่า น่าทันหรือเปล่าไม่มั่นใจนะเดี๋ยวลองเดี๋ยวไปหาข้อมูลกันเอาเดี๋ยววันนี้มันเน้นเรื่องการตรวจสอบสินค้ากันแล้วกันนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะชอบเช่าอย่างเงี้ยพระใหม่แต่เรารู้ว่าแท้ทันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบูชาพุทธคุณนะครับ นะครับบูชาพุทธคุณก็ดูกันไปครับก็วันนี้จะเน้นเรื่องการตรวจสอบสินค้านะครับเราจะได้ดูว่าเราสินค้ามาครบไหมอะไรยังไง นะครับและส่วนใหญ่ที่ผมจะเช่าบูชามานะครับก็จะเป็นรูปพ่อกวย นะครับไม่ว่าจะเป็นย้อนยุคนะครับทันยุคย้อนทันยุคคงจะน่าจะยาก นะครับทันยุคน่าจะยากแต่ถ้าย้อนยุคอย่างเงี้ยเนี่ยเช่าได้ครับอย่างเงี้ยปีห้าเก้า นะครับเรารู้ที่มาที่ไปเรารู้ว่าแท้เราเก็บได้นะครับ เนี่ยอย่างเหรียญอย่างเงี้ยอาจจะเป็นย้อนยุคแต่ว่าแท้นะครับแท้แต่ออกใหม่ ถ้าพูดถึงเรื่อง เช่าพุทธคุณเราก็เช่าได้นะครับเอออันนี้เป็นพระปิดตา นะครับพระปิดตาเออ อันนี้ก็เล่นหานะอันนี้ทันอันนี้ปีลึกนะลึกสุดเลยแท้ทันนะครับแท้ทัน นะครับแท้ทันพระปิดตาวัดโคนอนปะ นะครับอ่ะเอาเดี๋ยวว่าวันนี้เดี๋ยวรีวิวกัน ตรวจสอบสินค้าเนาะเดี๋ยวจะมาเข้าเรื่องพระแล้วเดี๋ยวมันจะช้านะครับมากล่องที่สามครับเออ นะครับก็การตรวจสอบอย่างเงี้ยมันดียังไงสบายใจทั้งผู้ซื้อผู้ขายนะเราก็สบายใจเวลาเราทักกลับไปหาพ่อค้าเนี่ยพี่พระไม่ครบพี่พระชำรุดเนี่ย คือมันมีหลักฐานได้คุยกันเนี่ยนะครับเรื่องการ คุยมันก็จะง่ายถ้าเราไม่ได้ถ่ายไว้เลย นะครับ พ่อค้าก็จะไม่สบายใจอ้าวพี่ไม่ได้ถ่ายไว้แล้วผมจะรู้ได้ไงนู่นนี่นั่นโน่นมันมีเหตุผลเยอะนะหลายประการ นะครับมาเดี๋ยวมาดูรายการนี้กันนะครับ ว่าเป็นรายการอะไรส่วนเรื่องการรีวิวพระเนี่ยผมก็จะ มีรายการไหนที่ผมพอมีความรู้พอรีวิวได้นะครับก็จะรีวิวให้ เพื่อนๆชาว YouTube ได้ดูกันได้ดูได้ชมส่วนใหญ่ผมก็จะเน้นไปทางพระใหม่แหละครับก็มีพระใหม่ให้ได้ได้รีวิวกันเนาะก็ต้องรีวิวกันไป วางไว้อย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวมองไม่เห็นเนาะ ก็ส่วนใหญ่ก็ไปอุดหนุนพี่ๆเพื่อนๆที่รู้จักกันในกลุ่มแหละพี่นะครับ เอาเป็นว่าถูกใจอะ รู้ที่มาที่ไปพอเช่าหาได้เก็บบูชาได้ผมก็เก็บ นะครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะนะครับซื้อของกันซื้อของออนไลน์กันก็ต้องตรวจสอบสินค้านะอ่ะนี่ก็น่าจะเป็นรายการพระอีกองค์หนึ่ง นะครับ นี่อันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ นะครับ นี่ องค์นี้ เออนี่ เรื่องนี้เขาบอกว่ายังไม่มีเก๊นะยังไม่มีเก๊ก็เลยเช่ามานะครับ อันนี้ปีลึกนะลึกเลยราคาก็ราคาไม่แรงนะสำหรับคนที่ชอบพระผงสายหลวงปู่โต๊ะนะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นพระปิดตานะครับ ที่เช่าพระอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าแท้ทันท่านถือว่าได้บูชาพุทธคุณท่านนะครับ อ่ะต่อไปน่าจะเป็นอะไรไม่รู้แหละกล่องใหญ่ ก่อนเปิดก็ ดูชื่อ ดูนามไม่ถูกต้องเลยนะ <laughs> บางที บางทีมันไม่ใช่ชื่อเรา <laughs> นะครับ เพราะว่าผมต้องบอกก่อนว่าผมไปรับจาก ที่ป้อมรปภนะมันก็จะมีสินค้าหรือว่ากล่องพัสดุของหลายๆท่านอยู่เวลาไปดูก็ต้องตรวจสอบดีๆอ่ะอันนี้เป็นกล่องที่สี่ นะครับเป็นกล่องที่สี่ วันนี้ก็เอาเป็นว่าเรื่อง รีวิวหัวใจหลักก็คงจะเป็นประมาณนี้แหละครับ นะครับ ก็อยากให้ทุกคนลองทำกันดูนะ โอ้โหอันนี้น่าจะหลายองค์อันนี้แบ่งมาหลายองค์ อันนี้แบ่งมาหลายองค์เดี๋ยวมาดูครับว่าเป็นพระอะไร เดี๋ยวมาดูว่าแบ่งพระอะไรมานะครับน่าจะแบ่งพระอะไรมา ปีนี้ปีหกสี่ก็บอกเลยนะครับว่าพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับหลวงพ่อทองพุทธศรีโล นะครับวัดบ้านไร่เอ่อ ในในกระแสพระใหม่นะแล้วก็มีหลวงพ่อบุญมานะครับสายเหนียวแห่งเมืองปราจีนบุรี นะครับที่สามารถเก็บสามารถบูชาได้นะครับในหลายๆเกจิที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อมานะครับในปีนี้ก็สามารถเก็บบูชาได้แต่ที่แบบว่าคนรู้จักกันดีเลยมีพ่อทอง นะครับมีพ่อพัดมีหลวงปู่บุญมาอ๋ออันนี้จะเป็นพระปิดตา นะครับอันนี้จะเป็นรายการพระปิดตามีทั้งหมดกี่องค์นะครับอันนี้เป็นรุ่นวัดสร้างนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับได้ทั้งหมดสี่องค์นะครับ ห้าองค์หกองค์ นะครับห้าองค์หกองค์โอเคนะครับเออเดี๋ยวให้ดูกันหน่อยรู้สึกว่าผมอ่ะอันนี้น่าจะไป อ่านี้นะครับมีปิดด่วนมีอะไร <laughs> นะครับนะครับไปแบ่งเขามานะครับแบ่งเขามารู้สึกว่าผมจะได้เนื้อสวยๆเดี๋ยวผมมารีวิวเดี๋ยวก่อนจากกันไปวันนี้นะครับของทุกอย่างเอาเป็นว่าครบนะที่ผมไปอุดหนุนพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ขายออนไลน์ด้วยกันมา มีรายการหนึ่งอยากจะเสนอให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ พระผงปิดตารุ่นเลื่อนยศร้อยปีนะครับ อันนี้น่าจะเป็นของทีม พี่ปู พี่ปูแพรกษานะ แล้วก็มีครูบาอาจารย์ของผมได้ร่วมปลุกเสกด้วยก็คืออาจารย์เขียวนะครับ ผมก็เลยปิดมานะครับ บอกว่ารายการนี้พิเศษยังไง พี่ลองดูนะ เนี่ยพี่ดูลองดูนะครับ มวลสารอัดแน่นมาก ตะกรุดเงินนะครับ ถ้าผมพูดรายการผิดไปเนี่ยผมต้องขออภัยด้วย วันนี้เอาเป็นว่าเราไม่พูดถึงว่าได้รายการอะไรแล้วกัน มาหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับ มาเน้นเรื่องการตรวจสอบ นะครับ กล่องพัสดุนะครับ ตรวจรับ เป็นตะกรุดเงินนะ อันนี้ตะกรุดเงินหรือเปล่า อ๋อ นี่ไม่ใช่ตะกรุดเงิน อันนี้ไม่ใช่ตะกรุดเงิน นะครับ อันนี้ไม่ใช่ตะกรุดเงิน นะครับ นี่ไม่ใช่ตะกรุดเงินนะ เฮ้ นี่ครับ เป็นแบบนี้ เป็นรายการนี้ครับ รายการ เฮ้ย รายการที่หนึ่งนะ รายการที่หนึ่งต้องเป็นตะกรุดเงินสิ นะครับ ฝังน่าจะฝังอยู่ด้านหน้านะครับ ฝังอยู่ด้านหน้าหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเป็นว่าผมมารีวิวเกี่ยวกับเรื่องพระอีกทีหนึ่งแล้วกัน นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมารีวิวเกี่ยวกับเรื่องพระหนึ่งแล้วกันนะครับ นะครับ ก็สามารถบูชาได้ครับ บูชาได้ เก็บได้สบายใจ นะ เห็นไหม ใส่ผิดเลย เดี๋ยวหน้าพระชำรุดนะครับ นะครับ ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับสายช้อปปิ้ง หรือว่าไม่ใช่สายช้อปปิ้งก็ได้ สายไหนก็ได้ที่เราเดี๋ยวนี้ต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่ก็ซื้อของออนไลน์กัน ทั้งนั้นแหละครับ นะครับ ยุคนี้นะครับ เราไม่ต้องออกจากบ้านไปนะครับ ไม่ต้องออกจากบ้านไปเสี่ยงโรคภัยไข้เจ็บด้านนอกนะครับ ก็เลยอยากจะฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับ รับสินค้านะครับ ตรวจสอบกล่องพัสดุ ถ่ายวิดีโอบันทึกเป็นหลักฐานให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะซื้อหรือว่าจะขายนี่ อันนี้ตะกรุดเงินอยู่ด้านหลัง รายการที่สิบห้านี่ครับ นี่ รายการที่สิบห้า นี่ครับ มวลสารดีนะ รุ่นนี้มวลสารดีนะ อยากให้เพื่อนๆได้บูชาไว้ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเกี่ยวกับพระปิดตาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันแล้วกัน เดี๋ยววันนี้เอาเป็นว่ารีวิวว่าการรับสินค้าการตรวจสอบสินค้านะ ควรทำนะครับ ควรทำควรถ่ายวิดีโอ ควรบันทึกอะไรกันไว้นะครับ โห วันนี้เอฟมาเยอะเลยนะครับ ถ้าแม่บ้านรู้นี่ <laughs> จะโดนเล่นงานหรือเปล่า แล้วต้องทำรีวิว เขาบอกว่าเป็นรีวิวที่ค่อนข้างเสี่ยงนะวันนี้ <laughs> นะครับ อ่ะ โอเค หวังว่านะครับ คลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์นะครับ กับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน โห ดูผมซื้อขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยวันนี้ นะครับ งวดนี้ก็น่าจะกินมาม่าไปนะครับ ถ้าคนที่บ้านรู้ก็คงจะไม่ได้ซื้อกับข้าวเข้าบ้านนะครับ นะครับ เนาะ ทางที่ดีอย่าให้เขารู้เลย <laughs> นะครับ โอเค นะครับ ก็ฝากกับช่อง นายเออะเมซอนไว้ด้วยแล้วกันครับ ก็จะมารีวิวสัพเพเหระ ส่วนใหญ่ก็จะรีวิวพระ รีวิวพระเครื่อง รีวิวกรอบเลทนะครับ กรอบพระทั่วๆไปนะครับ ฝากพี่ๆกดติดตาม กดถูกใจ กด ซับสไครบ์ กดอะไรอะไรก็ได้นะครับ ที่กดได้แล้วกัน งั้นวันนี้นะครับ ก็ผมก็จะฝากแค่นี้แล้วกันผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ